กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึง Facebook นะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับที่ใช้งาน Facebook บ่อยๆนะครับแล้วรู้สึกว่านะครับ Facebook มันช้ามันอืดนะครับมันกระตุกบ้างนะครับ Messenger กระตุกบ้างนะครับ ทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้นายช่างจนจะพามาล้างไฟล์ขยะใน Facebook นะครับปรับสภาพ Facebook และ Messenger นะครับให้มันใช้งานได้ดียิ่งขึ้น ให้มันใช้งานได้เร็วมากยิ่งขึ้น มีวิธีทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับ แล้วไปที่คำว่า อ่าไปที่คำว่าตรงนี้ก่อนนะครับ ไปที่คำว่าการตั้งค่านะครับ อันดับแรกไปที่คำว่าการตั้งค่านะครับ กดเข้าไปนะครับที่การตั้งค่านะครับ เราจะไปล้างไฟล์ขยะ ในแอป Facebook กันก่อนนะครับ อ่าพอมาที่การตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่คำว่าแอปนะครับ หรือจัดการแอป หรือคำว่าแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันพื้นฐานแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ กดเข้าไปนะครับ ที่คำว่าแอปนะครับ อ่ะ แล้ว บางคนอาจจะมีแอปขึ้นมาเลยนะครับ แต่บางคนต้องกดที่คำว่าแอปอีกทีนึงนะครับ ถ้าใครที่กดแอปอีกทีนึงก็กดเข้าไปนะครับ แบบนายช่างจนนี้นะครับ พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีแอปพลิเคชันนะครับ ทั้งหมดในมือถือของเรานะครับ อย่าลืมคำว่านี้นะครับ อย่าลืมกดดูตรงนี้นะครับ มันจะมีลูกศรตรงนี้คำว่าแอปทั้งหมดนะครับ แอปทั้งหมด แอปเปิดใช้แล้ว แอปปิดใช้งานแล้วนะครับ ให้เรามาที่ แอปทั้งหมดนะครับ ดูว่ามันอยู่แอปทั้งหมดหรือเปล่านะครับ ถ้าอยู่แอปทั้งหมดเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เลื่อนลงไปนะครับ หาคำว่า Facebook และ Messenger ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวนายช่างจนจะเลื่อนไปหา Facebook นะครับอ่าเจอ Facebook แล้วอ่า Facebook นะครับ กดเข้าไปที่ Facebook นะครับ แล้วเพื่อนๆมาที่ ที่เก็บข้อมูล อ่าที่เก็บข้อมูลนี้นะครับ กดเข้ามาที่ที่เก็บข้อมูลนะครับ แล้วเพื่อนๆมาดู ว่าไฟล์แคชของเพื่อนๆนะมีเยอะหรือเปล่านะครับอ่ามีเยอะมีน้อยยังไงนะครับ ก็สามารถล้างตรงนี้นะครับ ล้างแคชไปเลยนะครับ ล้างแคช ตรงนี้นะครับ กดที่ล้างแคชนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะกดที่ล้างแคชนะครับ เพื่อนๆสังเกต ไฟล์ขยะตรงนี้จะหายไปนั่นเองนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับศูนย์แล้วนะครับ อ่ะ ไฟล์ขยะตรงนี้นะครับนายช่างจนเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ การใช้งาน Facebook นะครับ ใช้ไปสักพักไฟล์ขยะจะเพิ่มขึ้นนะครับ ให้เพื่อนๆค่อยๆมาล้างนะครับ อาจจะใช้สักอาทิตย์ สองอาทิตย์นะหนึ่งเดือนแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะ ล้างบ่อยมากแค่ไหนนะครับ แต่จำเป็นต้องล้างไฟล์ขยะตรงนี้ด้วยนะครับ การทำงานของ Facebook จะมีไฟล์ขยะเสมอนะครับอ่ะ เสร็จปุ๊บนะครับ ล้างตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้ไปดูที่ Messenger นะครับ ไปหาคำว่า Messenger ได้เลยนะครับอ่า Messenger ตรงนี้ กดเข้าไปที่ Messenger นะครับ แล้วก็มาที่เก็บข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ ที่เก็บข้อมูลตรงนี้ นะครับ กดเข้าไปที่ที่เก็บข้อมูลแล้วเราก็มาดูที่ไฟล์ขยะเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ล้างแคชเหมือนเดิมนะครับ ล้างแคชไปเลยอ่าไฟล์ขยะก็จะหายไปนั่นเองนะครับ Messenger ก็เช่นเดียวกันนะครับ การใช้งาน Messenger ก็จะมีไฟล์ขยะสะสมเสมอนั่นเองนะครับ เมื่อเทียบเมื่อไหร่ที่เรามีการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ ไฟล์ขยะจะเพิ่มขึ้นในมือถือของเรา เสมอนะครับ เราก็พยายามนะครับมาล้างเช่นเดียวกันนะครับอ่ะ พอล้างตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้ออกจากการตั้งค่าไปนะครับ อันที่สองนะครับ อันที่สองเพื่อนๆไปที่ Play Store นะครับ ไปที่ Play Store นะครับ ไปที่คำว่า Play Store นะครับ กดเข้าไปที่คำว่า Play Store ตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆพิมพ์ไปเลยนะครับ Facebook อ่า Facebook อ่า นี่ Facebook เห็นไหมครับ ถ้ามันขึ้นคำว่าอัปเดตแบบนี้นะครับ แสดงว่า Facebook ของเราเป็นเวอร์ชันเก่านะครับนายช่างจนพูดไว้เสมอนะครับ ย้ำไว้เสมอนะครับสำหรับบางคนนะครับที่ชอบชอบใช้นะครับ ที่ชอบใช้ Facebook เวอร์ชันเก่านะครับ การใช้ Facebook เวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่นะครับ การเชื่อมต่อกันจะไม่ค่อยเสถียรนั่นเองนะครับ หมายความว่าอย่างไรนะครับ ถ้า มี เพื่อนของเรา เขาได้ทำการอัปเดตเป็น Facebook เวอร์ชันใหม่แล้ว แต่เราไม่ยอมใช้ Facebook เวอร์ชันใหม่นะครับ การเชื่อมต่อระหว่างของเราที่เป็นเวอร์ชันเก่ากับของเพื่อนที่เป็นเวอร์ชันใหม่ มันจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ หรือบางคนก็อาจจะไม่ติดปัญหาเลยนะครับ แต่ก็จะมีอยู่คือ ติดปัญหานิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่เสถียรนั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ อัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่อัปเดตนะครับ ขึ้นอัปเดตแบบนี้ ให้กด อัปเดต Facebook ไปเลยนะครับ อ่า แล้วเราก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะอัปเดตให้เรานะครับ การอัปเดตนี้นะครับจะช่วยให้ Facebook ของเราเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ในเวอร์ชันใหม่ จะมีการแก้ไขนะครับ การแก้ไขในส่วนที่เวอร์ชันเก่าจะทำไม่ได้นั่นเองนะครับอ่าถ้าใครที่อัปเดตเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นคำว่าเปิดแบบนี้ แสดงว่าอัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับไปที่ Messenger นะครับ Messenger นะครับ M นะครับ อ่า เห็นไหมครับ Messenger เพื่อนๆก็กดมาเช่นเดียวกันนะครับ มันขึ้นอัปเดตหรือเปล่านะครับ ถ้าขึ้นอัปเดตแบบนี้ก็ให้เพื่อนๆอัปเดตเช่นเดียวกันนะครับอ่า เราก็กดอัปเดตไปนะครับ อ้าวนายช่างจนทำไมมาพูดถึงการอัปเดตนะครับ การอัปเดตนะครับ จะช่วยทำให้นะครับแอปพลิเคชันของเราไหลลื่นได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่างไรนะครับเวอร์ชันใหม่นะครับ การอัปเดตเวอร์ชันใหม่จะดีกว่าเวอร์ชันเก่าเสมอนะครับ ส่วนมากนะครับ แต่ก็จะมีส่วนน้อยนะครับก็เป็นเวอร์ชันใหม่อาจจะไม่ดี ก็แสดงว่าเวอร์ชันใหม่ที่เขาปล่อยมามันอาจจะมีปัญหานะครับ แล้วการมีปัญหาตรงนั้นนะครับ รอสักพักเขาก็จะปล่อยตัวใหม่ที่แก้ไข ให้ที่แก้ไขจากตัวเดิมที่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ให้เราอัพผ่านไปนั่นเองนะครับ ก็ เราก็ต้องมาอัปเดตตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ Facebook และ Messenger ของเราใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปที่ Facebook นะครับ กดเข้าไปที่ Facebook ของเราเลยนะครับ พอกดเข้ามาที่ Facebook ของเรานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดที่ขีดสามขีดมุมบนขวานะครับ กดที่ขีดสามขีดมุมบนขวานะครับ แล้วเพื่อนๆเลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไปหาคำว่าการตั้งค่าและความเป็น ส่วนตัวนะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็มาที่การตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ อ่าพอมาหน้านี้นะครับ เพื่อนๆเลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ หาคำว่าสิทธิการอนุญาตตรงนี้นะครับ พอเจอคำว่าสิทธิการอนุญาตเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่คำว่าเบราว์เซอร์ตรงนี้นะครับเบราว์เซอร์ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับที่เบราว์เซอร์นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เพื่อนๆมาดูที่หัวข้อนี้นะครับ หัวข้อนี้นะครับ การเลือกดูข้อมูลอ่า มันจะขึ้นคำว่าล้างคุกกี้และแคชนะครับในอุปกรณ์ของคุณนะครับ ตรงนี้ ล้างคุกกี้และแคชในอุปกรณ์ของคุณจากเว็บไซต์ที่คุณเข้าชมนะครับ ขณะที่ใช้งานเบราว์เซอร์ Facebook บนมือถืออ่าหมายความว่าอย่างไรนะครับ เราจะล้างไฟล์ขยะที่เกิดจากการใช้งาน Facebook นะครับ แต่ ใช้งาน Facebook ข้ามไปยังแอปพลิเคชันอื่นนั่นเองนะครับ หมายความว่าอย่างไรอ่ะเดี๋ยวนายช่างจนจะอธิบายให้ฟังนะครับ เราใช้งาน Facebook อยู่ใช่ไหมครับ มันจะขึ้นโฆษณาหรือเบราว์เซอร์เด้งขึ้นมาในหน้าฟีด Facebook ของเรานะครับ จะขึ้นว่านะครับโอ้สมมุติถ้าใครที่ชอบรถมันจะมีโฆษณารถขึ้นมานะครับ รถยี่ห้อนี้ใช้งานอย่างนี้ เราอยากดูว่า เออเขาขึ้นมารถยี่ห้อนี้ใช้งานแบบนี้ อยากดูไหมกดดูได้เลยอย่างนี้นะครับ เรากดปุ๊บนะครับ มันจะเด้งไปอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ คือใช้ Facebook เชื่อมต่อเป็นสะพานไปยังอีกเว็บไซต์หนึ่งนั่นเองนะครับ มันจะมีคุกกี้เกิดขึ้นนะครับ เชื่อม Facebook แล้วก็ไปยังอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ มันจะเกิดการเก็บข้อมูลหรือไฟล์ขยะนั่นเองนะครับ ไฟล์ขยะตรงนี้นั่นเองนะครับ ที่เราต้องมาลบข้อมูลนะ เข้าใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจก็คอมเมนต์หรือพิมพ์เป็นคำถามไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็คือว่าการใช้งาน Facebook นะครับ หรือการใช้งาน Facebook เพื่อไปยังอีกเว็บไซต์นะครับ เพื่อเชื่อมไปยังอีกเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนั่นเองนะครับ เราก็มานะครับลบข้อมูลตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ วิธีแรกที่นายช่างจนบอกให้เข้าไปตั้งค่าแล้วไปล้างแคชอันนั้นคือไฟล์ขยะที่เกิดจากตัว Facebook ของเราอ่าไฟล์ขยะที่สะสมที่เกิดจาก Facebook ของเราทำขึ้นมาอ่าแต่ตรงนี้หมายความว่า ไฟล์ขยะที่เกิดจากการข้ามไปยังอีกเว็บไซต์เว็บไซต์อื่นอ่าไฟล์ขยะที่ Facebook นะครับ เก็บไว้หรือไฟล์ขยะการเชื่อมต่อเว็บไซต์นะครับจาก Facebook ไปยังอีกเว็บไซต์หนึ่ง สมมุติมีเว็บไซต์รถมาลงโฆษณาใน Facebook อ่ะมันขึ้นมาว่ารถยี่ห้อนี้ควรทำแบบนี้ในการใช้งาน เราอยากดูเออเราใช้รถยี่ห้อนี้อยู่ เราอยากจะดูว่าคุณสมบัติเป็นแบบไหนอ่ะมันขึ้นมาหน้าฟีดปุ๊บเรากดปั๊บนะครับมันจะเชื่อมไปยังอีกเว็บไซต์หนึ่งนั่นแหละครับการเชื่อมตรงนั้นนะครับ Facebook จะเก็บข้อมูลหรือไฟล์ขยะนะครับมันจะมาอยู่ที่เมนูนี้อ่านั่นเองนะครับ เราก็มาลบนะครับลบไฟล์ขยะนะครับในการเชื่อมหรือไฟล์ขยะที่เราเข้าเว็บไซต์พวกนั้นนะครับเราก็กดลบที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ พอลบแล้วเสร็จปุ๊บ มันจะบอกว่า ลบเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เวลา เจ็ด นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ มันจะบอกเวลาด้วยว่าเราลบไปวันที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการล้างไฟล์ขยะ Facebook นะครับ ที่เกิดจากการใช้งาน เบราว์เซอร์ที่สองที่สาม นั่นเองนะครับ ก็วิธีนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ นายช่างจนก็รวบรวมการล้างไฟล์ขยะมาให้เพื่อนๆนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถแก้ไขเองได้นะครับ ลองเอาวิธีของนายช่างจนไปใช้ดูนะครับ นายช่างจนก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบใน คลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับ นายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ ที่ จะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะครับ ที่จะมาช่วยให้การใช้งานมือถือของเพื่อนๆนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถแก้ไขด้วยตนเองได้ มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็อย่าลืม นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ